ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนำหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจและประสบนิกรชาวจังหวัดน่านทุกหมู่เหล่าวางพวงมาลาถวายสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเนื่องในวันปิยมหาราช ส่วนที่วัดท่าล้อตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงชาวบ้านท่าล้อและหมู่บ้านใกล้เคียงร่วมกันจัดงานบุญถวายทานสลากพัดจุมปูซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่นับร้อยปีเป็นประเพณีสำคัญของชาวล้านนาเป็นค่านิยมที่สืบทอดกันมาแต่โบราณโดยปีนี้มีก๋วยฉลากจาก 8 หมวดในชุมชนบ้านท่าล้อมาร่วมถวายทานสลากพัดซึ่งก๋วยสลากพัดจะสานด้วยไม้ไผ่ข้างในถูกห่อหุ้มด้วยใบขมิ้นบรรจุข้าวสารอาหารแห้งอาหารปรุงสุกอย่างพริกกะปิน้ำปลาน้ำมันพืชหอมกระเทียมพริกแห้งเพื่ออุปโภคบริโภคด้านบนก๋วยฉลากจะมีใบหมากพลูไม้ดอกไม้ประดับมัดรวมกันมีเทียนบุหรี่มัดติดไม้เสียบเงินเป็นปัจจัยข้างในก๋วยฉลากจะมีใบโพยที่เขียนว่าฉลากก๋วยนี้จัดตานอุทิศให้คนที่ล่วงลับไปแล้ว พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าพบพันตำรวจเอกชัยวัฒน์ประดับไทยผู้กำกับสน.พระโขนงและก็ได้เชิญตัวผู้เสียหายเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมกรณีทรัพย์สินที่สูญหายไปรวมมูลค่าเกือบ6ล้านบาทโดยผู้เสียหายได้แจ้งความดำเนินคดีกับภรรยาของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานฐานความผิดลักทรัพย์ผู้เสียหายแจ้งว่าก่อนเกิดเหตุตนและสามีซึ่งพักอาศัยอยู่ในห้องเลขที่ 8/125 ชั้น 7 คอนโดภายในซอยสุขุมวิท 101 วันเกิดเหตุก็ได้ใช้หลานชายให้ไปเอาของที่ห้องพักเมื่อหลานชายเดินทางมาถึงคอนโดและขึ้นลิฟต์ไปถึงชั้น 7 ออกมาจากลิฟต์สังเกตเห็นผู้ต้องหาใช้กุญแจและคีย์การ์ดเปิดเข้าไปในห้องหลานชายโทรศัพท์แจ้งตนและสามีจึงรีบมาที่ห้องพักตรวจสอบทรัพย์สินที่เก็บไว้ในลิ้นชักในตู้เสื้อผ้าอาทิทองคำน้ำหนักรวม120 บาทเงินสด 600,000 บาทรวมมูลค่าประมาณ 5.7 ล้านบาทซึ่งเป็นทรัพย์สินที่เตรียมไว้ในงานแต่งงานของตนในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าได้หายไปหมดพยายามติดต่อกับผู้ต้องหาแต่ติดต่อไม่ได้จึงมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีอย่างไรก็ตามผู้ถูกกล่าวหาได้ทิ้งหลักฐานไว้ในห้องที่เกิดเหตุหลายรายการซึ่งก็ได้มีการตรวจลายนิ้วมือแฝงเอาไว้หมดจะมีการตรวจสอบห้องที่เกิดเหตุและตรวจสอบกล้องวงจรปิดในคอนโดเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป นายวิทูลแก่งงานทนายความของบอสพอพาพนักงานบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินหลังจากเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจบคปคบ.ได้เข้าตรวจค้น 11 จุดที่เกี่ยวข้องกับดิไอคอนพร้อมยึดของกลางและเชิญตัวพนักงาน 10 รายมาสอบปากคำใช้เวลานานถึง 8 ชั่วโมงรวมถึงมีการยึดโทรศัพท์มือถือของพนักงานทั้งหมด ซึ่งมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ ยืนยันว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรกับการทำหน้าที่ของตำรวจ เพียงแต่ว่าทำเกินเส้นของกฎหมาย เข้าใจว่าอาจจะทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ไม่ได้อยากจะแจ้งความดำเนินคดีม.157 กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใด แต่มาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งในอนาคต หากพนักงานบริษัทไอคอนจะดำเนินคดี ก็จะใช้เป็นหลักฐานชั้นศาลได้ และในวันศุกร์ที่ 25 นี้ก็จะพาพนักงานไปร้องเรียนที่สำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติ อยากให้ทางจเรตำรวจช่วยตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดนี้ ว่าเป็นการทำโดยกรอบอำนาจของกฎหมายหรือไม่ ลูกสาวร้องสื่อวอนช่วยแม่ถูกเอเจนซี่หลอกไปทำงานร้านนวดที่ดูไบ รายได้ไม่ตามเป้าส่งไปอยู่ร้านอื่นซึ่งเป็นร้านขายบริการ โดยลูกสาวของผู้สื่อข่าวได้ไปร้องสื่อไทยนิวส์เอเชียผ่านรายการ YouTube ให้เป็นสื่อกลางประสานหน่วยงานช่วยเหลือแม่ที่ถูกเอเจนซี่ที่ลงโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ไปทำงานร้านนวดที่ดูไบ โดยค่าใช้จ่ายหักจากค่าแท็กที่ทำงานจึงตัดสินใจเดินทางไปเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม ทำงานไปได้สักระยะรายได้ไม่ตามเป้า ถูกส่งไปอีกร้านซึ่งเป็นร้านขายบริการไม่ใช่ร้านนวด ตนไม่ยินยอมแต่ทำอะไรไม่ได้ แต่ละวันก็ต้องขายบริการไม่ต่ำกว่า 3-5 คน ใช้ชีวิตด้วยความทุกข์ทรมาน เพราะสภาพร่างกายรับไม่ไหว ร้องไห้ทุกวันอยากกลับบ้าน วอนหน่วยงานโดยเฉพาะมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี ช่วยเหลือให้ออกมาก่อนวันที่ 25 นี้ เพราะเป็นเทศกาลท่องเที่ยวซึ่งต้องรับแขกเพิ่มขึ้นจากปกติแน่นอน เจ้าของร้านชำถูกหลอกซื้อเหล้าน้ำแข็ง 300 บาท โชว์สลิปแต่เงินไม่เข้า ให้เวลา 3 วันไม่จ่ายจ่อแจ้งความ โดยนายจักรพันธ์เจ้าของร้านกล่าวว่าคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน ก่อนเดินเข้ามาซื้อเหล้า1กลม และน้ำแข็ง1ถุง ระหว่างที่นายจักรพันธ์กำลังไปหยิบเหล้า ลูกค้าก็ได้ทำการสแกน QR Code ที่ร้านติดไว้ เพื่อชำระเงิน 300 บาท แล้วก็โชว์สลิปโอนเงินผ่านโทรศัพท์มือถือให้ดู ผ่านไปประมาณ 5 นาทีก็ไปตรวจสอบพบว่ายอดเงิน 300 บาท ไม่ได้ถูกโอนเข้ามา จึงย้อนไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด และมาแจ้งผู้สื่อข่าว ช่วยตามหาลูกค้ารายนี้ ให้เวลาลูกค้า 3 วัน หากไม่มาชำระเงินจะดำเนินคดีตามกฎหมาย ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดชายแดนภาคใต้สนธิกำลังหลายหน่วยงาน จับกุม 3 ผู้ต้องหาพร้อมของกลางจำนวน 10 รายการ ประกอบไปด้วยไอซ์ 100 กิโลกรัม รถตู้ โทรศัพท์มือถือพร้อมซิมการ์ดจำนวน 5 เครื่อง กระสอบสีขาว กระดาษสีขาว เขียนข้อความเบอร์โทรศัพท์ ธนบัตรประเทศมาเลเซีย 3,000 ริงกิต อาวุธปืนพกสั้นขนาด .45 มม จำนวน 1 กระบอก พร้อมแมกกาซีนจำนวน 1 อัน กระสุนปืนขนาด .45 มม โฉนดที่ดิน 4 รายการ รวมมูลค่ากว่า 19 ล้านบาท เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพพร้อมนำไปชี้จุดทำแผน และส่งต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ชาวไทยรามัญบางขันหมากร่วมกับชมรมยุวชนไทยรามัญวัดอัมพวันลพบุรี สภาวัฒนธรรมตำบลบางขันหมาก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี และชาวมอญบางขันหมาก ร่วมกันจัดงานสืบสานประเพณีไทยรามัญบางขันหมาก ประจำปีนี้ โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงาน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นเอาไว้ ซึ่งประเพณีไทยรามัญเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชุมชน และท้องถิ่นที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมา ในรูปแบบของขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญา ศิลปวัฒนธรรม หรือการแต่งกายพื้นบ้าน ปีนี้มีการจัดขบวนชักพระรูปเหมือนหลวงปู่ทอกรักสุวรรณสาโร ซึ่งท่านเป็นพระเถระที่เคร่งครัดต่อการปฏิบัติพระธรรมวินัย เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป ได้สักการะบูชาเป็นสิริมงคลต่อชีวิต รวมทั้งเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของพระคุณท่านด้วย สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ